ครับจุดนี้คือจุดคลองเมนของเฟสสามนะครับระบบส่งน้ำชลประทานของพระพุทธ นะครับซึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่เป็นปัญหาบ่อยมีการแก้ไขอยู่สามรอบแล้ว นะครับคือเราปล่อยน้ำมาแล้วเนี่ยท่อที่วางเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน ทำให้น้ำเนี่ยมันมันทำให้ท่อแตกรั่วซึมนะครับทำให้เกิดปัญหาเนี่ยผู้ใช้น้ำเกษตรกรในพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยรอน้ำอยู่ฝั่ง ด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยครับอีก เป็นร้อยครอบครัวนะครับที่รอการใช้น้ำอยู่เนี่ยแต่เนี้ยปัญหาคือวันเนี้ย คือเราแก้ไขละ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่เก้าเนี่ย ได้มาแก้ไขโดยการทำท่อใหม่นะครับบล็อกปูนเทปูนเทดินอะไรต่างๆเนี่ยแต่ปัญหาคือพอปล่อยน้ำมาแล้วก็ ไม่ได้อีกนะครับเกิดการแตกและรั่วซึมอีก ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะหาวิธีแก้ไขยังไงนะครับให้มันจบแล้วก็ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่องน้ำเนี่ยเพราะพื้นที่เราเนี่ยตอนนี้ฝนไม่ตกเลยถึงตกมาก็แค่ตกพอเปียกเปียกดินครับแต่ไม่ได้น้ำเข้าสระเข้าคลองเลย ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เดือดร้อนมาก นะครับก็รอน้ำตรงนี้อยู่หลายครอบครัวหลายร้อยเลยครับหลายร้อยครอบครัว หากว่าเราแก้ไขได้แล้วสามารถปล่อยน้ำมาได้เนี่ยน้ำมีอยู่แล้วครับเราเตรียมการไว้หมดแล้วเพียงแต่ปัญหาคือพอปล่อยมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ ท่อที่ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถทนแรงดันได้แล้วก็รั่วซึมตลอดเนี่ยครับคือปัญหา ถ้าลองแก้ปัญหาเรื่องเรื่องท่อให้เรียบร้อยเนี่ยน้ำไปถึงชาวบ้านแน่นอนครับเพราะชาวบ้านข้างหลังเนี่ย สามสี่วันเนี่ยเขาช่วยกันลอกคลองนะครับเอาแมคโครออกค่าใช้จ่ายเองนะครับมาลอกคลองทำความสะอาดตัดต้นกระถินอะไรเขาทำเองโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐของหลวงเลยของชลประทานไม่มาไม่ได้ใช้งบของชลประทานเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะชาวบ้านลงทุนกันเองทำกันเองหมดเลยครับคืออย่างนี้นะครับการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยที่คุยกันเนี่ยท่านดรรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการจัดการน้ำชลประทานของพระพุทธเนี่ยท่านเสนอว่า ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอว่าควรจะใช้ ท่อ พี อี ขนาดใหญ่อย่างน้อยสักแปดสิบ แปดสิบเซนติเมตรนะครับร้อยผ่านท่อเดิม นะครับท่อที่มีคุณภาพนะครับท่อ เอส ดี พี พี อี เนี่ยร้อยผ่าน จะสามารถแก้ปัญหาได้ครับหากยังใช้ท่อแบบนี้อยู่เนี่ยมันมันรับแรงดันไม่ไหว ก็จะทำให้เกิดปัญหาอีกแต่ตอนนี้ทางหน่วยงานเองหน่วยงานก่อสร้างของชลประทานเนี่ยกำลังไปดูว่าจะหาวิธีที่จะนำท่อมาได้ไหมนะครับมีงบประมาณไหนที่จะไปจัดซื้อนะครับหรืออาจจะใช้ท่อเหล็ก มาแทนอย่างเงี้ยเดี๋ยวกำลังพูดคุยกันอยู่ครับ